ทุกทุกท่านกันด้วยนะครับผมผมไข่ครับผมผมชื่อกันนะก็วันนี้ครับผมเราครับผมอยู่ในเกมของ Roblox ใน map ของ Beauty of P นะผมซึ่งจะเป็น map ที่ให้เราสร้างเครื่องบิน มั้งมันน่าจะใช่คุณผู้ชมเพราะว่ามีเครื่องบินตรงนี้อยู่นะครับผมก็โอเคผมเราเปิดมาฮะเล่นยังไงเดินมาตรงนี้ buy boot block เป็นการซื้อบล็อกอ๋อ common อ๋อมีระดับไอการซื้อด้วยโอเค เราต้องซื้ออะไรเราต้องซื้อบล็อกใช่ไหม โอเคซื้อมาสักสามอันกดที่บล็อก กดวางแค่นี้เหรออุ้ยมันดีมันดีเฮ้ยแบบนี้ดีอันนี้อะไรกดอันนี้อ๋อเป็นการขับ กูสามารถเลี้ยวได้ What the fuck <laughs> โอ้ยเชี่ยคนอื่นเข้าไปเร็ว เออแบบแบบนี้เล่นแค่นี้ใช่ไหมเหมือนให้เราแบบเออสร้างเครื่องบินคุณผู้ชม ซึ่งตอนตอนนี้เรามาถึงไหนเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบสอง สองเก้าสามโอเค คือเดี๋ยวนะ มันจะจมวะเนี่ยเครื่องบินกูสภาพมึงดู speed โคตรเต่า เอออ๋อเราสามารถกดมุ่งไปข้างหน้าได้เพื่อเร่งความเร็ว ซึ่ง ได้แค่นี้ว่างั้นโอเค กูจะรอดไหมเนี่ยเอ้าวู้ อาเออ โอเค เราได้รับบทเรียนมาแล้วเราต้องซื้ออะไรครับเราควรจะไอ เอาไอ้นี่ออกก่อน กูจะดึงออกยังไงกูดึงตรงนี้ เอาเครื่องบินออกเอาปีกออกตรงนี้ตรงนี้แล้วก็เรามาซื้อ เอ่อตัวนี้กันก่อนซื้อฐานเยอะๆเลยมันมีการรีด้วยคุณผู้ชมมันเหมือนไอ้ map อะไรวะเขาเรียกอะ ไอ้ map อะไรวะ Grow a Garden ใช่ไหมคล้ายๆกันโอเค เราซื้อปุ๊บขยายเครื่องบิน ขยาย ขยายตรงนี้ แล้วก็นี่สามตัว นี่ ด้านหลังอีก สอง ตรงตูดแล้วก็ตรงนี้ มาไว้นี่ กางปีกไว้เลยสองทางแล้วก็ ซื้อไอ้นี่อีก อันหนึ่ง อันที่จริงผมว่าอยากได้ปีกตัวนี้ สามร้อยคือเดี๋ยวนะ มึงมึงมึงจะ restock เพื่ออะไรในเมื่อมึงก็ขายทุกอย่าง กูไม่เข้าใจ ไอ้นี่แล้วก็นี่ ผมควรซื้ออีกไหมควรซื้ออะไรอีก ขอเช็คก่อนนะ ควรซื้อปีกเยอะๆ ใช่แล้วก็น้ำมัน ตัวนี้ชึบปีกที่สาม คือมันเหมือนอะไรวะคือคุณผู้ชมดูมันเหมือนอะไร มันจะไปให้กูไหมอ่ะเอ้ยไปคุณผู้ชมมันไปอุ้ยเอ้ยดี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  <laughs> เครื่องบินแบบ มันเหมือนอะไรวะ มันเหมือนยุงคุณผู้ชม มันเหมือนยุงมากเลย คือแบบแบบนี้มันเหมือนเป็น Grow a Garden ผสมกับไอ map เรือคุณผู้ชม รู้สึกว่านะ เพราะว่ามันมีการให้กูแบบเออสร้างเรือแล้วก็ให้กูซื้ออุปกรณ์ได้ด้วย ไม่ใช่สร้างเรือสร้างเครื่องบิน มันมี plane boost ด้วยเย็ดเค เนี่ยมันมาด่านที่สองแล้ว อะไรอ่ะ มึงยิงอะไร ยิงเบาขนาดนั้นไม่โดนหัวกูหรอกไอ้เหี้ย โอเค เห็นไหมไม่โดน กูบอย อะไรเนี่ย เออ พลิกไปพลิกมาอยู่ เออเดี๋ยวนะ อันนี้น้ำมันกูใช่ไหม ว้าว ทำไมเขาไปเร็วจังเลย ทำไมเราเต่าอย่างนี้ หรือว่าเพราะว่าไม้มันเยอะเกินไปคุณผู้ชม กูว่าใช่ กูว่าไม้มันเยอะเกิน โอเคสามพันหกแล้ว อันที่จริงอันแรกก็น่าจะผ่านได้อยู่นะ แต่มันช้าเกิน โอเคอุ้ยมันชิว มันชิวคุณผู้ชมมันชิว โอ้ มาด่านที่สามน้ำมันจะหมดแล้ว อันแดงๆนั่นคืออะไร ลองเข้าดีกว่า ไหนๆก็หมดแล้วเออ เรามาเสริมเติมแต่งดีกว่า เราควรซื้ออะไร เราควรซื้อ ไม่ควรซื้อบล็อก กูพูดตรงๆ กูควรเคลียร์ตัวนี้ ออก ไอเนี้ยเนี่ย ไม่รู้จะมีเพื่ออะไร สี่สิบเก้า Robux ถ้าเราซื้อเราจะได้คูณสอง อะไรไม่รู้ ลดราคาจาก สองร้อยเจ็ดสิบห้า Robux เอาเชื่อกูไหม มารอขายกูเฉยๆแหละ พอเหอะ <laughs> เพราะว่ากูไม่น่าจะกลับมาเล่นอีกคุณผู้ชม พอแค่นี้แหละ ไม่ซื้ออีก คือเริ่มแรกเราตกตรงนั้นใช่ไหม คือผมต้องดูก่อนว่าคราวเนี้ยกูไปได้ถึงไหน เพราะว่าเริ่มแรกอ่ะ คือมันใกล้จะหมดเลยอ่ะ มันมาถึงตรงเนี้ย เออ มันก็ดีขึ้นอยู่ น้ำมันอ่ะดีขึ้น อย่างอื่นกูไม่รู้ โอเค เนี่ยเราถึงแค่ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ เราถึงแค่ตรงนี้ คราวนี้มาไกลขึ้นคุณผู้ชม เผลอๆไปตรงนู้นด้วยอ่ะ เอาจริงๆสำหรับผมแมปแนวนี้ กูไม่ได้เล่นนาน มันก็ดีอยู่ จริงๆ กูไม่ได้เล่นแบบแนวนี้มานานแล้วคุณผู้ชม ตั้งแต่ไอ้แมปเรือ ผมไม่ได้เล่นเลยอ่ะ แบบเนี้ยคือกูมาเล่นในรอบเอ่อหลายปีคุณผู้ชม แนวนี้นะ โอเค ผ่านมาถึงตรงทะเล มันคืออะไรวะน่ะ ข้างหน้าน่ะ คือเหมือนเป็นเสาหิน ทำไมมันยืดเป็นหนวดปลาหมึกอย่างนั้นวะ น้ำมันจะหมด โอ้ my god น้ำมันหมดพอดี โอ้ น้ำมันหมด ไม่น่ารอดว่ะจริงๆ ไปอีกนิดนึงได้ไหม ขออีกนิด กูว่าพังแน่ มันเริ่มลงมาแล้ว ชิบหาย โอเค คือเมื่อกี้ คือรถกูไม่ใช่รถหรอกเครื่องบิน เออน้ำมันหมดปุ๊บลงน้ำปุ๊บระเบิดเลย มันใช่เหรอวะ คือแบบเออความสมจริงคุณผู้ชมคือแบบสุดยอดมาก <laughs> มีความสมจริงแบบเออผมแบบโอ้ยโคตรชอบความสมจริงนี้ เราควรซื้ออะไร เราควรซื้อน้ำมัน ผมว่าน้ำมันก็จำเป็นนะ แต่ว่า เออผมไม่รู้ดิ ผมคิดว่า กูควรซื้ออย่างอื่น กูควรซื้ออะไร กูควรซื้อปีก กูควรซื้อไอเนี้ยเนี่ยห้าร้อยแต่กูไม่มีไง เดี๋ยวเราเอาอะไรดี เราเอาปีกนี้แม่สามร้อยตัวหนึ่งเฮ้ยตัวนี้ก็ได้คุณผู้ชมเอาตัวนี้มาหนึ่ง มันติดไว้ไหนอ่ะ ติดไว้เนี่ย เนี่ย ใช่ไหม <laughs> มันมันก็แปลกๆคุณผู้ชม มึงดู คือใครจะไปบ้าติดไว้ตรงนี้ โอ้ คืออยากรู้คนอื่นทำยังไงให้แม่งเร็ว ทำไมกูถึงช้า อันนี้ไม่เข้าใจคุณผู้ชม คนอื่นแม่งอย่างไว กูแม่งโคตรช้าเลย ดูโว้รู้สึกขับยากขึ้นนิดนึง ไม่แน่ใจเกี่ยวไหม หรือกูโง่เอง คราวนี้เกือบโดน คืออย่างน้อยอ่ะผมขอให้เยอะกว่าอันที่แล้ว แค่นั้นกูก็โอเคแล้วคุณผู้ชม ไม่ขออะไรมาก ไม่ใช่ว่าแบบเออกูสร้างไปสร้างมาแม่งน้อยกว่าเดิม อันนั้นก็ต้องพิจารณาตัวเองคุณผู้ชม ถ้ามันน้อยกว่าเดิมนะ มึงต้องพิจารณาตัวเอง โอเคขับไปเลย มันใกล้ถึงที่เดิมแล้วอะโอเค อันนี้มีเส้นอะไร อันนี้มีเส้นใยอาหารใครก็ไม่รู้ด้วยคุณผู้ชม โอเค เราขับไปใกล้จะถึงเอ่อจุดเดิมเราแล้วคุณผู้ชม ซึ่งจุดเดิม แม่งโคตรไวไอสัตว์ทำไงเครื่องยนต์มันไววะ อยากเร็วเหมือนชาวบ้านเขาบ้าง รู้สึกน้อยใจมากเลยอ่ะ มันถึงไหมอ่ะ ผมไม่รู้ดิ ขอเถอะขอให้ถึง โอ้ มันจะหมดแล้วอือเรียบร้อยไม่ถึง โอ้โห มันใกล้ๆเอง ขอเกิน กูขอเกิน เออเกิน เออเยี่ยม มันเกินอยู่ มันเกินนิดนึง มันเกินนิดเดียว เพื่อ โอเค ซื้อไว้ตรงนี้ และเพื่อกันการแบบเออ มันตกไวขึ้น ผมอยากได้ตัวนี้ อันหนึ่งให้ไปลูกไปเลยเออว้าวโอ้คุณผู้ชมวู้จริงด้วย อันนี้มันพัดแรงขึ้น ว้าว เอ้ยเฮียแม่งโคตรไวมึงดูเฮ้ย speed แบบสุดสุดยอดมาก แต่น้ำมันก็ลดสุดยอดเหมือนกันคุณผู้ชมวู้ไปเลยลูก ไปเลย เร็วกว่าแลมโบกินี่อีก เยี่ยมไปเลย ขับไปแล้ว ไม่โดนอะไรเลย อย่างไว กูปลื้มอันนี้มากคุณผู้ชม โคตรปลื้มอ่ะ มึงดูความไวดิ คือเริ่มแรกแม่งโคตรช้า โอเค แต่ไม่รู้ว่าจะถึงตรงนู้นไหม อันนี้กูไม่รู้ แต่เนี่ยเร็วกูปลื้มมาก โอเค เรามาถึง เอ่อ เส้นใยอาหาร แต่รู้สึกว่ามันจะต่ำลงใช่ไหม รู้สึกว่ามันมันขับเร็วขึ้นก็จริง แต่ว่ามันลดต่ำลงเร็วมาก เพราะว่ามันหนักอย่างอื่นด้วย ก็เราต้องเสริมอย่างอื่น ให้มันแบบดีขึ้น แต่กูขอแค่ทำลายสถิติ ก็โอเค คุณผู้ชม ไม่ขออะไรมาก โอเค มาถึงนี่แล้วนู่นใกล้ๆเอง ทำลายได้ไหม โอเค ทำลายได้คุณผู้ชม โอ้ยมันทำลายได้ โว้ ไปไหนอ่ะ เนี่ยมันทำลายได้เนี่ย โอเค เออ เราไปตรงนู้นอีก โอ้ my god น้ำมันกู ทำลายได้ปุ๊บน้ำมันจะหมด ขอไปถึงตรงนู้นก่อนได้ไหม มันจะไม่ได้แฮะ โอเค โอเค ลาก่อน โอ้ my god ขอหมื่นหนึ่งได้ไหม อยากได้หมื่น กูอยากได้หมื่น หมื่นหนึ่งสวย โอเค ตกเลย อนุญาตแล้ว อู้ มาไกลดีนะเนี่ย เดี๋ยวกูซื้อให้หมดเลยแล้วกัน ไม่รู้มันจะ work ไหม เดี๋ยวกูจะเอาเก้าอี้ตัวนี้ไว้ข้างหลัง เอาไว้แถวๆนี้ ไม่ใช่นี่ กูมาถึงไอ้ตัวนี้ ไว้ตรงนี้ แล้วก็ อันนี้ เราจะวางไว้อย่างนี้ โอเค เดี๋ยวผมต้องตัดปีกตัวนี้ออกด้วยคุณผู้ชม นะ เพราะว่าเราจะได้ใส่บล็อกไว้ตรงนี้เพิ่ม เพื่อความเร็วไง โอเค แล้วก็ไอตัวนี้สองอัน กูถามจริง ไปเลย อู้ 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 มึงดู speed โว้คุณผู้ชม ว้าโคตรเร็ว โอ้ จังหวะนี้เร็วกว่าเดิมเยอะเลย น้ำมันก็ลดอย่างไว น้ำมันเฮียอะไรเนี่ย รถแม่งรถเร็วกว่ารถไอ้เครื่องยนต์กูอีก ชิบหายแล้ว อู้ คุณผู้ชม และไอ้ด้านหลังมันติดด้วย เฮ้ย มันติดมาด้วยเหรอวะ เฮ้ย มันดี คุณผู้ชม มันดี มันดี ว้าว บังคับยากขึ้น แต่แม่งเร็ว เฮ้ย ใช้ได้ คุณผู้ชม มันใช้ได้ ว้าว คืออยากรู้ว่าถ้าเราเล่นกับเพื่อน เออ มันจะเป็นยังไงอ่ะ คือเพื่อนนั่งด้วยได้ไหม อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ที่กูรู้คือแม่งโคตรเร็ว โอ้ my god มันหมดแล้ว มันต้องการน้ำมันเพิ่มคุณผู้ชม แม่งหมดอย่างไวเลยอ่ะ โอ้ my god ก็เร็วคุ้มค่าดีคุณผู้ชม โอ้ my god โอ้ ไม่ ไม่ มันตกต่ำแล้ว โอ้ คือมันเร็วนะเว้ย แต่ผมรู้สึกว่า น้ำมันลดอย่างไว เราต้องแก้น้ำมันตัวนี้ก่อน ก็สำหรับแบบนี้ผมก็เป็น map ที่ผมมองว่าเออมันน่าสนุกดี แต่คือผมไม่แน่ใจว่าอ่าเพื่อนเล่นกับเราได้ไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะก็อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะผมก็ใครที่ชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมก็คลิปหน้า ผมอาจจะพาเพื่อนเออเพื่อนมาเล่นแบบนี้ด้วยกันนะ ซึ่ง มันจะไปได้ไกลไหมก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วมึงดูคันนี้ดิคือของคนคนนี้โอ้โหน้ำมันแม่งอย่างเยอะ เหมือนว่าน้ำมันจะจำเป็นจริงๆ คุณผู้ชม คันนี้แม่งก็โคตรเท่โอเคสำหรับวันนี้ลาก่อน สวัสดีครับ